เปรี้ยวปากฮีลใจจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นใจกลางทองหล่อไปอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็น
ที่เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ เป็นที่นิยมกันมากๆเลยล่ะค่ะกิฟ
และการแช่ออนเซ็นบอกเลยว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ช่วยเติมพลังฟื้นฟูผิวแล้วก็ร่างกาย บอกเลยว่าตอนนี้อยากแช่ไม่ไหวแล้ว
ได้เลยสิคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเปิดประสบการณ์การแช่ออนเซ็นในแบบฉบับญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ กันที่ Let's Relax Onsen and Spa ที่ Grand Center Point สุขุมวิทค่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย สามารถมาแช่ออนเซ็นแบบ one day pass ได้ เมื่อถึงจุด reception ก็ไปรับกุญแจ เปลี่ยนรองเท้า เสร็จแล้วก็ไปรับกระเป๋าอุปกรณ์ ชุดที่ใส่ก็สามารถเลือกไซส์ได้ ภายในกระเป๋าก็จะมีชุดจินเบ ผ้าสีขาว และก็ผ้าเช็ดตัว เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็พร้อมไปแช่ออนเซ็นแล้วค่ะ คือน้ำในบ่อมันไม่ได้ร้อนมาก มันกำลังพอดีเลย ส่วนตอนที่เรากดอะไอฟองน้ำที่เป็นฟองอากาศอะมันนวดแบบว่าสบายมาก ผ่อนคลายสุดๆ
แช่บ่อเกโรใช่ไหมคะ คือ 41 องศา ตอนจับก็จะรู้สึกร้อน แต่พอเหมือนพอเดินลงมาเราได้นั่งแช่ค่ะ ก็จะเป็นการแบบปรับอุณหภูมิร่างกายตอนนี้ก็คือแบบสบายมาก น้ำแร่เกโรนะคะ เป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุด1 ใน 3 ของญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็ช่วยดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการระคายเคืองของผิวด้วยค่ะ ก็คือแช่แล้วผิวจะดีค่ะ
หลังจากที่ขึ้นจากบ่อ อยากลงกลับไปใหม่อ่ะมันสบายมากขึ้นมาอุณหภูมิมันก็เหมือนกับปรับร่างกายว่ามันก็ไม่ได้ร้อนแต่ว่าเขารู้สึกว่าอยากจะลงไปอีกมันสบายมาก ทุกคนสามารถลงวนได้เลยนะจ๊ะคนที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าต้องลงบ่อละประมาณ5 ที หลังจากแช่ออนเซ็นเสร็จแล้วก็ไปผ่อนคลายกันต่อที่ห้องซาวน่าปรับอุณหภูมิร่างกายกันสักหน่อย แล้วก็ไปต่อกันที่ห้อง steam หรือจะพักผ่อนชิลๆที่ห้องหินร้อน ห้อง cool down เป็นการ relax ร่างกายให้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ สบายมากอ่ะโอ้โห
สบายมากๆดีมากๆเลยค่ะกับการได้มาแช่ออนเซ็นในวันนี้เนาะกิฟเนาะ
ใช
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่
่
ได้รับความนิยมมากๆในหมู่สาวๆอย่างพวกเราเหมือนแบบเวลาที่เหมือนแบบไปทำเล็บต่อขนตาการแช่ออนเซ็นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมจริงๆค่ะที่แบบสาวๆอย่างเราชอบมากๆเลย นี่ดูจากหน้านี่คือแช่เสร็จปุ๊บหน้ายังแดงอย่างนี้อยู่เลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใครที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆเราเนาะ
อืม
มาเลยค่ะที่นี่ดีมาก นอกจากได้พักผ่อนแล้วเนี่ยยังได้ดูแลผิวตัวเองด้วย